ครับพบกับซีรีส์บังฮอตของคัมภีร์พลิกชะตาโลกนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอ มาตรฐานพบกับกองโจรหรือว่ากองโจรสองหน้า นะครับ ก็ขึ้นไปตามปกติ ที่สำหรับเอาไว้สู้กับกองโจรนะครับ ก็จะขึ้นมาตรฐานทรงแปลกๆแบบนี้ ถ้าเขาเข้ามานี่ก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะเราก็จะเป็นมาตรฐานเต็มรูป นะครับสู้กับ3ตัวเรียง ก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะ ให้เขากินสองกินเข้ามานี่เราก็กินเขาขึ้นไป ถ้าเขามานี่ก็แพ้นะครับถ้าที่ถูกต้องเขาก็ต้องมานี่ เราไปนี่แล้วเขาก็จะเหวี่ยงตัวนี้ นะครับอันนี้อธิบายให้ฟังว่าจะเข้ารูปไหนนะครับก็จะ เล่นกันอยู่ประมาณนี้นะครับโอเค เป็นรูปเสมอนะครับ แต่ถ้า เขาไม่มาตรฐานเขาโจรเราก็เข้าล็อกเราพอดีเราก็จะไปทรงนี้ เราก็จะมานี่ เขาก็มานี่นะครับกองโจรตามที่ ส่งรูปมาให้ดูโอเค เริ่มต้นจากตรงนี้นะครับก็จะมีแยกใหญ่อยู่แค่2แยก ที่ แต้มดีที่สุดของฝั่งโจรก็คือ10มา14กับ2มา7นะครับ2มา7เป็นรูปยอดนิยมที่สุดเข้ารูปนี้จะเห็นบ่อยนะครับ10มา14ก่อนถ้า10มา14เราก็ต่อนะครับ ต่อปุ๊บ10มา14สุดท้ายเขาก็จะ2มา7อยู่ดีนะครับ พอ2มา7ปุ๊บเราก็ขึ้นมานี่นะครับ เรา ทีนี้เขาก็จะขึ้นมา7มา10นะครับเราก็ ต่อขึ้นไป ทีนี้เขาก็จะขึ้น20มา24นะครับเราก็ไปลองไว้ ทีนี้เขาจะขึ้น8มา12นะครับ8มา12เราอย่าไปอย่างนี้นะครับเพราะเราจะโดน2นะครับเราอย่าไปอย่างนี้ เราต้องไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเขาต่อตัวนี้ เราก็ไป นะครับ เขาสลับอย่างนี้ เราก็ไป เราไป เราหนีเขาไล่เราเข้าฮอต เขาเล่น2เรานะครับจังหวะนี้เขาจะมี เห็นบ่อยนะครับจังหวะนี้ บางคนถ้า ประคองสติไม่ดีก็อาจจะแพ้ฝั่งโจรได้นะครับ เราก็มานี่นะครับ เขาก็จะมานี่ ถ้าคืนมานี่ปุ๊บเราก็ต่อ เราก็ชนะ แต่ถ้าเขาออกมาทรงนี้เราก็ ไปอย่างนี้นะครับ เราก็ไปนี่ทีนี้ถ้าเขาคืนมาอย่างนี้เราก็ต่อได้ แต่ถ้าเขาดักตรงนี้เราก็ไปนะครับ ทีนี้ เขาก็จะไปวิ่งเส้นกลาง เราก็ไปนี่นะครับ เขาก็มานี่ เราก็มานี่ เขาก็วิ่งเส้นกลางเราก็ไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเขามานี่ เราก็ไปนี่ได้เลย นะครับ แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็เล่นอย่างนี้นะครับ เราชนะเช่นกันนะครับโอเคมีอีกเยอะนะครับวิธีที่จะ เล่นงาน มุมแบบนี้นะครับทีนี้ เราต่อปุ๊บ เข้ามานี่เนาะเราปิดทีนี้เข้ามานี่ เราไปนี่ทีนี้เขาไม่ต่อเข้ามานี่ เข้ามานี่เราก็สลับตัวนี้นะครับ ไป ไล่ไป ไล่กิน ไล่กินเข้ากินอย่างนี้นะครับให้เขากินมานี่ เรากินมานี่ทีนี้ ถ้าเขาปิดเราก็มาวิ่งเส้นนี้อันนี้ก็จบนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ปิด ก็ไม่ปิดเราก็มานี่นะครับ มานี่ไม่ได้โดนสองมานี่ก็กินฟรี มานี่ก็กินฟรีก็ต้องมานี่ เราก็กินมาทางนี้นะครับให้เขาเข้าฮอตไปเลย ปึ๊บไป ถ้าไล่มานี่เราก็ลิงหนีเข้าฮอตอันนี้ก็แพ้เราเร็วกว่าเดิมอีก เขาก็จะมาขึ้นฮอตอีกตัวที่สองนะครับเราก็ไป เราก็ไป เราก็เข้าฮอต ถ้าเข้ามานี่ให้เรามานี่อันนี้จบเลยแพ้ แต่ถ้ามานี่ปุ๊บให้เรา มานี่นะครับ อันนี้ก็แพ้เราเพราะว่าเขาขยับไม่ได้ อันนี้ก็ฟรีอันนี้ก็ฟรีนะครับอันนี้ก็จะแพ้เราไป โอเค ทีนี้ต่อ ทีนี้ เมื่อกี้นี่มานี่เนาะทีนี้ไม่มามานี่ ถ้าไม่มานี่ให้หนีไปอย่างนี้เลยครับ เขาก็ต้องหนีเขาก็ต้องหนี ไปนะครับเขาก็จะมา ทีนี้เราก็ไป ทางนี้นะครับเขาก็จะมาเตรียมต่อ เพราะว่าเขาออกนี่ไม่ได้ออกนี่โดนสองเนาะ เขาจะมาเตรียมต่อปุ๊บเราก็ เข้ากินนะครับเข้ากินเขาไม่มีตัวเดินรอนะครับ <coughs> เขาไม่มีตัวเดินรอถ้าเดินรออย่างนี้ปุ๊บ เราก็กินมาอย่างนี้ 1 2ถ้ามาต่อเข้าฮอต ก็ยิ่งแพ้เราเพราะว่าหมากเยอะกว่านะครับ3 ต่อ 2 <coughs> ทีนี้ เราไปงี้ เข้ามางี้เนาะ ทีนี้เราไปนี่เข้ามานี่แล้วเราเข้ากินเมื่อกี้ทำงี้แพ้ ถ้าหนีมาหนีก็ตามมานะครับ <coughs> ถ้าหนีอีกล่ะหนีอีกก็ต่ออย่างนี้นะครับ โอเคอันนี้แพ้แล้ว อันนี้ก็โดนสอง ทางนี้นะครับ ก็แพ้เราไปต่อไม่ได้ด้วยนะครับ มาเดินมานี่ถ้าเดินมานี่ปุ๊บถ้าเดินมานี่หรือมานี่เราเดินตัวเดียวเลยตัวนี้ ดักทางไว้ทำอะไรไม่ได้ อ่ะชุดที่หนึ่งครับ มาตรฐานชนะกองโจรไปชุดที่หนึ่งคอยติดตามชุดต่อไปนะครับ ชุดที่สองของมาตรฐานพบกับกองโจรสองหน้านะครับ มาตรฐานเราก็ขึ้นไป กองโจรเขาก็จะรีบขึ้นมุมตรงนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปเขาก็ฉีกออกมาเป็นสองแยกหรือว่าสองหน้าสองทางนะครับ เราขึ้นไปเขาก็ขึ้นตัวนี้อยู่ เรายังอยู่ในชุดที่ว่า10เดินมา14อยู่นะครับอยู่ในแยกใหญ่ชุดที่1 10มา14ก่อน ต่อขึ้นไปเขาก็จะ ค้ำเข้ามา ปึ๊บ ทีนี้เราไม่มาเขาไม่มา20มา14แล้วเขาจะมา8มา12หรือ3มา7นะครับเอาถ้า8มา12ปุ๊บเราก็ไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาสลับมาอย่างนี้เขาขอกินด้วย ถ้าเรากินไปอย่างนี้แล้วเขากินมาทางนี้ ให้เราทำอย่างนี้นะครับยื่นให้กินแล้วเราก็สลับตรงนี้1 2ปึ๊บปึ๊บ ถ้ามานี้เขาก็มีโอกาสเข้าฮอตน้อยนะครับ ถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บให้เราเข้านี่นะครับถ้าเข้ามานี้ปุ๊บให้เราอยู่นี่ แต่ถ้าเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บโอกาสที่เขาจะมาเส้นก็เยอะเราก็ต้องมาจับสายกลางรอ นะครับรอค่าฮอตแค่นี้เราก็ชนะ นะครับ แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็เข้ากินเลยเข้ากินปุ๊บเราก็มาดักตรงนี้ อันนี้ก็ แพ้ไปแล้วนะครับเพราะว่าเขาตรงเส้นเราออกตัวหนึ่งโอเคนะครับ ทีนี้ ในจังหวะที่ ก่อนหน้านี้ก็คือเขาเดินมานี่ก่อนเนาะเขาเดินมานี่ก่อนใช่ไหมครับแล้วเราไปนี่ทีนี้เขาขอกินด้วย เมื่อกี้เรากินไปแล้วเขากินทางนี้เนาะทีนี้เขากินทางนี้ ทางนี้เราก็กินไปนะครับ ทีนี้เราก็ไปเข้าฮอต อันนี้ก็แพ้ไปแล้วนะครับเพราะว่าหมากเราหลุดเข้าฮอตแล้ว ยังไงตัวนี้ก็ต้องมาเส้นอยู่ดีแล้วก็ยึดสายกลาง อันนี้ก็ แทบได้ว่าชนะไปแล้วนะครับ เดินมานี่ปุ๊บเราก็ ต่อฮอตเลย ต่องี้เลยอันนี้โอกาสชนะก็สูงอยู่แล้วโอเค3-2ครับ <coughs> ทีนี้อีก นิดหนึ่ง เราต่อเนาะเราต่อขึ้นไป ทีนี้ เขาไม่มานี่ เข้ามานี่เราจบไปแล้ว2แยกทีนี้เข้ามานี่ เข้ามานี่ปุ๊บ ให้เรามานี่นะครับ ให้เรามานี่ปุ๊บทีนี้ ถ้าเขามานี่ปุ๊บเราก็ ไปนี่นะครับเราก็ไปนี่ เขาจะมาเบี่ยงต่อเราแน่นอนเขาต้องมาต่อปุ๊บต่อมางี้ปุ๊บเราขวางไว้นะครับ เราขวางไว้ทีนี้ เขาก็ต้องเส้นเราไป เราไป ถ้ามานี่ปุ๊บเราก็มานี่นะครับ ถ้าเขาเข้ากินปุ๊บเราก็ ไป ค่าฮอตนะครับ อันนี้3ต่อ3แต่หมากเราสูงกว่านี่เราชนะแน่นอน นะครับทีนี้ เขาเปลี่ยนแนวเขาไม่มานี่เพราะว่าเขาจะโดนดักทางต่อเขาก็จะมานี่เพื่อมาเข้าฮอตหมายเลข30เราก็ขึ้นไปนะครับทีนี้ เขาเข้าฮอตตัวนี้ไม่ได้เพราะเขาจะโดนต่อ กิน2นะครับเขาก็จำเป็นต้องเข้ากินตัวนี้ พอเข้ากินปุ๊บเราก็มานี่เลยนะครับปุ๊บ แล้วก็ให้กิน แล้วก็เป็นล่มนะครับเป็นล่ม1 2อันนี้ก็ชนะไปเลยโดยเด็ดขาดนะครับโอเคชุดที่2ของ มาตรฐานพบกองโจร2หน้าโอเคครับ ก็มาถึงชุดที่3ของมาตรฐานพบกับกองโจร2หน้านะครับ ชุดที่3ของเรา ก็ใช้รูปแบบการเดินเหมือนเดิมนะครับ เขาขึ้นมานี่เบียดปุ๊บ มานี่เขาเบียดมานี่เราไป ทีนี้เขาไม่ขึ้น10มา14นะครับเขาขึ้น2มา7แยกใหญ่นะครับเราก็ไปค้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีแยกอยู่2ตัวที่นิยมเดินแล้วก็แต้มที่ดีที่สุดของฝั่งกองโจรก็คือ1มา5กับ8มา12นะครับเอา1มา5ก่อน ถ้า1มา5ปุ๊บเราต่อนี้เลยนะครับเราต่อขึ้นไป ต่อไปทางนี้เราเขาก็จะบีบเข้ามาเพื่อมากินตัวนี้เรานะครับ เราก็ขึ้นไปนะครับขึ้นไปถ้าเขามาปุ๊บเราก็ให้นี้เลย1 2 1 2นะครับนี่ก็กิน2ไป นะครับตัวนี้ ถ้านี่เดินมาปุ๊บก็มานี่นะครับ นี่ไม่ได้ ก็มานี่อย่างเดียว อันนี้ก็จะเข้ามานี่นะครับอันนี้ก็จะขังไว้เลย กิน2กิน3อะไรก็ว่าไปนะครับ ทีนี้แต่ถ้า เรากินเสร็จเรากินเสร็จเนาะ เขาต่อมาอย่างนี้ เราไปอย่างนี้ ทีนี้เขาเรามาอย่างนี้ปุ๊บถ้าเขามาอย่างนี้ปุ๊บเราก็มานี่นะครับปุ๊บปุ๊บไปอันนี้3เท่าแต่ว่า เราเป็นฮอต2ตัวยังไงก็ชนะอยู่ดีนะครับทีนี้ เราเข้าไปปุ๊บถ้าเขาไม่เข้าล่ะ ถ้าเข้ามานี่นะแต่เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเขาเข้าอีกปุ๊บ เราก็เล่นได้อีกนะครับ1 2 1 2เหมือนเดิมครับคล้ายๆเดิม ทีนี้แต่ถ้าเขาไม่เข้าเนาะ ถ้าเขาไม่เข้าถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ ให้กินลักษณะนี้นะครับเขากินตัวไหนก็ช่าง สมมติเขากินตัวนี้ก่อนเราก็ไปอย่างนี้ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บ เราก็กิน2ไปนี่นะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปนี่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็กิน3นะครับโอเค ทีนี้ แต่ถ้าเขากินมาทางนี้ล่ะปุ๊บ เราก็ไปนี่ เข้ามานี่ปุ๊บเราก็ มาดักตัวนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ดิ้นไม่ได้แล้ว3 4ตัวนี้ดิ้นไม่ได้ก็ต้องมาตัวนี้ตัวเดียวนี่ก็ดักทางไว้ อันนี้ก็เข้าไม่ได้อันนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับโดนต่อหมดเลย ถ้าเข้านี้ปุ๊บตัวนี้ก็ ตัวนี้อันนี้ก็กิน2ได้แล้ว1 2นะครับ เสร็จแล้วทีนี้ มานี่เนาะทีนี้ตัวนี้เข้าไม่ได้ เขาก็ต้องตัวนี้ก็โดนต่อ2เหมือนเดิมตัวนี้เขาก็ต้องเส้นก่อน เส้นปุ๊บแล้วเขาก็เข้า ปุ๊บแล้วก็ขังเขาไว้อีกเขาก็ออกไม่ได้ นะครับโอเคนี่ก็จะชนะไป ทีนี้เมื่อกี้มาถึงนี้ เบียดให้กิน เมื่อกี้กินนี้ไปแล้วเนาะ กินทางนี้ทางนี้ไปแล้วทีนี้สมมติว่าเขากินมาทางนี้ล่ะกินมาทางนี้เราก็ไปเช่นเดิมครับ กินมาทางนี้ก่อนปึ๊บ ปึ๊บ มาเข้าฮอต มาเข้าฮอตปุ๊บ เราก็ต่อให้กินฟรีเลย เอาอย่างนี้เลยแล้วก็เบียดกลางหนีไม่ออกครับ อันนี้3เลย นี่ก็2อันนี้ก็2แต่เราจะ2ไปทางนี้นะครับโอเคเพราะว่าหมากนู้นมันขังไว้แล้ว โอเคอันนี้ก็จะชนะไป เมื่อกี้มาทางนี้เนาะทีนี้มาทางนี้ ทางนี้ปุ๊บ มาเข้าฮอตกิน2ปิด กิน2ปิด กิน1หนีกิน2โอเคครับสำหรับชุดนี้สนุกมาก มีหลายแยกให้ดูให้ชมชุดที่3ของ มาตรฐานพบกองโจรสองหน้าขอบคุณครับ ชุดที่4ของมาตรฐานพบกับกองโจรสองหน้านะครับ ซึ่งจะนำเสนอเป็นชุดสุดท้าย นะครับ ก็ขึ้นใช้มากขึ้น แบบเดิมโอเค นี่นะครับ ปึ๊ มาทีนี้เขา2มา7เนาะ นำเสนอไปชุดหนึ่งแล้วชุดที่3ทีนี้เขาก็จากชุดที่3ก็คือเข้า1มา5ทีนี้เราก็8มา12 8 12เขาก็จะมานี่นะครับเขาก็จะ ส่วนใหญ่ 100% เลยเขาก็จะมาตัดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาลักษณะนี้ ทีนี้เขาก็จะ7มา10มาหนุนไว้เราก็เข้ากินตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาสลับแล้วก็มาเข้าฮอต อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะแพ้นะครับ จังหวะยังไม่แพ้นะครับ ไปเขาเข้ากินไปเขากินไปครับ ค่าคืน ทีนี้เขาก็จะมาเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง เราเส้นตรงนี้ครับแล้วไปคุมตรงนี้ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็เข้านี่เลย อันนี้ทำให้เราชนะไปเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเขาสลับตัวนี้ปุ๊บ แล้วหนีมานี่ ตัวนี้ เราก็จะไปนี่นะครับ ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็เล่น2แต่ถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราไปเขาฮอตอีก2ตัวนะครับฮอตอีก2ตัว ซึ่งเขาจะไม่ทันนะครับ ยังไงเขาก็ไม่ทันเพราะเราเข้าฮอตได้2ตัวโอเค แต่วันนี้เขาจะขอข้ามไป ทีนี้ ถ้าเขาไม่มานี่ล่ะเขามานี่ปุ๊บเราก็เข้ากิน เขามานี่ปุ๊บเราก็ไปมานี่ปุ๊บ เราก็เล่น2นะครับ ปุ๊บไป เข้ากิน หนี จับดักนี่ไม่ได้เพราะเราจะกิน จับนี่ไม่ได้เพราะเราจะหนุนท้าย ก็ต้องมาจับประมาณนี้อันนี้เราก็หลุดเข้าฮอตอันนี้เราก็ชนะไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเขาไม่มา70ถ้าเขา6มา9เราทำไงเราก็ต่อนะครับต่อ2เลย ไม่ต้องกลัวครับปุ๊บเขาก็จะต่อเราอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็ไปเข้ามาเราไปเข้ามาเราไป ไป ปุ๊บ เขาไม่เข้าสายนี้แล้วนะครับเขาจะเข้าสายนี้ พอเข้าสายนี้ปุ๊บเราก็ มา2ทีนี้ จับนี่ไม่ได้จับนี่ไม่ได้เพราะจะโดนต่อหมดเลย จับนี่ก็ไม่ได้ก็จะมาจับนี่ พอมาจับนี่ปุ๊บเราก็เล่นตรงนี้ครับให้กินแล้วเราก็ไป ทำท่าว่าจะต่อฮอตนะครับ ต่อฮอต ทีนี้ ถ้าจับกิน ยื่นต่อปุ๊บไป ปุ๊บ มานี่ไป มานี่ไม่ได้ไปโดนกินฟรีมานี่ก่อนดัก มานี่คอยวิ่งสายยาวอันนี้จบนะครับ ทีนี้ ถ้าไม่จับนี่ล่ะถ้ามานี่ปุ๊บ เราก็ให้กินนี่ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อันนี้กระดิกไม่ได้ก็ต้องมานี่ก่อนก็ต้องดักไว้อันนี้ก็สายยาวเหมือนเดิมอันนี้ชนะอีกแล้วครับ ทีนี้ สำหรับชุดนี้จบแล้วนะครับชุด แต่มีของแถมให้นิดหน่อยเป็นช็อตสวยๆของมาตรฐานพบ กับกองโจรนะครับช็อตสวยๆเป็นช็อตที่ บางคนไม่รู้เนาะอาจจะนี่ ปึ๊บเข้ากินไป ถ้ามันหนุนตัวนี้ปุ๊บทำอย่างนี้นะครับถ้าเขากินมานี่ปุ๊บเราก็กินไป2หรือไป2นี่ก็ได้ แต่ถ้าเขากินมานี่ปุ๊บ อย่าตกใจนะครับไม่ต้องตกใจปุ๊บแล้วก็มานี่ ช้อนท้ายมานี่1 2 3โอเคครับของแถมช็อตสวยๆ ครบชุดนะครับ4ชุดของมาตรฐานพบกับกองโจร2หน้ากองโจรเดินหลังโอเคครับ ถ้ามีแยกในสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ